ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแซม คนเซราะกราว วันนี้มาดูลุงสมานทำอะไร นี่มาดูกับพ่อ
เนี่ย ขับรถ
นี่ครับ
เนี่ยขับรถได้ขนาดนี้นะครับสายตีกลับ
กอง กองเต้
โอ้
เดี๋ยว
กระจอกจัง
เนี่ยรถลุงสมาน
ខ្លាញ់รู้ว่าអីតែ
เนี่ย
ក្រមើលពីព្រឹកខ្លាញ់អញគឺឃើញចេះ
บอก
មិនទៅវិញចេះ
เนี่ยเจ้าของรถ
เราปัดโจรกันนะ
<laughs> ดาเบ็ดโจ เนี่ยมารีวิวด้านหลังครับ ทำไว้นานแล้วไม่ได้รีวิวครับโอ้ยผุหมดแล้ว ฉีกหมดแล้วครับเหล็กครับ นี่ครับรถขนไม้ครับรถทำมาหากินครับ อม อมกัดตะลุยหนาไม้ร่วม
เอออะไรกินอยู่นาน
ก็เลยมันอยู่อ่ะ
ตัวรุงซ้ำ หา
ก็เลย
แต่จะวิ่งได้กินข้าวอมดี
อ๋อไกลแต่ขี้กระทาติด
อะไรก็ไปด้วย ไปด้วยโห
นารงซับยึง
เออ เนี่ยเจ๊เจ๊กินอยู่ดีหนูว่าทำยังไงเออ
เออ
ไม่กัดไกลหรอวะกัดยิงได้มาตีอยู่เอง มาเดิมเปิ้ลแต่มาอยู่
อยู่ว่า
อืม
ดู
อู้กัด
วิ
โอ้ย
ไม่เอาวิเอาวิมันกัด
ว่าจองไปนี่เนาะ
อยู่พออยู่ถอยอยู่ถอย
ว่าเขาก็อยู่
ก็
อยู่ที่คันจีรถ
เอากันหลังเด้อ
มันมาไหน
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
โอ้ตั้งใจเจ้าเดินเด็กเลย
ดูนี่เอาไป
ฝากไว้ด้วยนะครับ
เลยเลยเลยลงเลยจ้ะ
นี่นะครับ